เราจะไปไหนคะ
ไปจตุจักรค่ะ
ใช่ ไปทำอะไรคะ
ไปหาของกินซื้อเสื้อผ้ามาแล้วมาแล้ว
ไป ไปกันค่ะ Let's go ท้องฟ้าสีสวยมาก กลัวจะโดนค่ะ
เราจะเน้นถ่ายถ่ายตัวเองนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะโดนแบบว่ากฎ พี ดี พี เอ ท้องฟ้าสวยมาก
วันนี้คือดีมากเลยค่ะ
คือเราตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้มาเดินตลาดจตุจักรนานมากแล้ว จะขอถ่ายวิวท้องฟ้าแล้วกันนะคะทุกคน เพราะไม่อยากจะถ่ายเห็นคนนะคะ เดี๋ยวจะโดน พี ดี พี เอ แต่ว่าของขายเยอะมากเลยนะคะ อันนี้น้องเรานะคะ ถ่ายได้ค่ะ ไม่โดนนะคะ คนเยอะเลยค่ะ ตอนนี้มาเดินตอนห้าโมงเย็นนะคะ อากาศแบบเลิศ
เราเดินมาได้สักพักแล้วนะคะ สิ่งที่ได้
พาคนนี้มาซื้อนะคะ
ค่ะใช่ค่ะเราเดินเรื่อยๆนะคะ เดินชิลๆคนเริ่มเยอะกันแล้วนะคะตอนนี้ อันนี้เราเดินเข้ามาอีกโซนหนึ่งของสวนจตุจักรนะคะ ลมเย็นมาก เป็นเหมือนอีกโซนหนึ่งที่เขาขายของอ่ามือสองนะคะ น่ารักมากค่ะทุกคน ของขายเยอะมากเลยค่ะทุกคน น้องกำลังเลือกเสื้อผ้าอยู่นะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ มีของกินด้วยนะคะ กินมากมีของกินด้วยนะคะ
ของพี่ไหมครับตามสั่งผัดไทยเตี๋ยวเรือส้มตำเชิญในได้นะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราเดิน หกโมงครึ่งแล้วนะคะ ฝนจะตกแล้ว กลับมา คนนี้ไม่ได้เลยเลย แต่คนนี้ได้ค่ะ คือแบบ ตอนนี้มันฝนจะมืดมาแล้วค่ะ บรรยากาศ ตอนนี้เราเดินมาเอารถมอไซค์แล้วนะคะทุกคน พร้อมลุย กลับแล้วค่ะ บายบาย นี่ของที่ได้